มีแกงอะไรเอ่ย เอาอันนี้ ถุงนึง มีแกงไตปลาอีกถุงนึงแล้วก็เอาต้มไข่นี่ด้วยต้มไก่นี่ด้วย แล้วไข่พะโล้ถุงนึง ต้มก็น่ากิน
เรียกให้ใครเอาเต้าหู้
เอาอันนี้ ถุงนึง มีแกงไตปลาอีกถุงนึง นี่แกงไตปลา อันนี้เขาเรียก เอาผัดบวบ
เขียวหวานสองถุงเนี่ย
ผัดบวบถุงนึง ต้มก็น่ากิน
เต้าหู้พะโล้ แป๊บนึง ไปก่อนก็ได้
ลืมไปสั่งอะไรมาแล้วก็เอาต้มไข่นี่ด้วยต้มไก่นี่ด้วย แล้วไข่พะโล้ถุงนึง เป็นแนวน่ากิน ปลาทู
นิดเดียวอะไรเงี้ย
ปลาทูน่ากิน เป็นแนวน่ากิน ปลาทู
นิดเดียวอะไรเงี้ย
ปลาทูน่ากิน เอาผัดบวบ
เขียวหวานสองถุงเนี่ย
ผัดบวบถุงนึง ขนมหวานก็ ขนมหวานก็ จ้า กับของจะแนวน่ากินทั้งนั้นเลย
เอาบัวลอย
ให้ค่ะ
เรียกให้ใครเอาเต้าหู้ เต้าหู้
พอน เอาเต้าหู้มาให้
เนี่ย
บัวลอยไข่หวาน
พะโล้กี่ถุง
ถุงเดียวครับ คิดตังค์ด้วย
เต็มหม้อ
อะไรครับ
ผัดบวบจ้า เดี๋ยวไปเอา บัวลอยไข่หวาน เข้มข้นขนาดเลย เอาบัวลอย2 ถุงด้วยจ้ะ
เอาบัวลอย
จ้า กับของจะแนวน่ากินทั้งนั้นเลย
นี่ก็ยัง
ตลาดจ้ามื้อนี้ก็เลยมาหากับข้าวกินยามมื้อเช้า ตื่นสวย วันหยุดวันจันทร์เนาะ ร้านเก่านี่ล่ะ
เต้าหู้พะโล้ แป๊บนึง ไปก่อนก็ได้
ลืมเลยสั่งอะไรมา แกงไตปลา อันนี้เขาเรียก แล้วก็บัวลอย2 ถุงค่ะ
ยัง
มัสมั่น ไก่
150จ้ะเฮีย
อะไรอีกอะไรอีกอะไรดีเอาไข่พะโล้ จ้า กับของจะแนวน่ากินทั้งนั้นเลย ตลาดจ้ามื้อนี้ก็เลยมาหากับข้าวกินยามมื้อเช้า ตื่นสวย วันหยุดวันจันทร์เนาะ ร้านเก่านี่ล่ะ
นี่ก็ยัง
บัวลอยไข่หวาน
ถุงเดียวครับ คิดตังค์นะ
ร้านเจสี ซื้อยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเลย ตลาด30จ้าพี่น้อง บัวลอยไข่หวาน
ถุงเดียวครับ คิดตังค์นะ
แล้วก็บัวลอย2 ถุงค่ะ
ยัง
<laughs>
เอาบัวลอย
มัสมั่น ไก่
150จ้ะเฮีย
กินมากเลยหิวเขาวะเนาะ เอาไข่ต้มนั่น
แล้วอะไรอีก
แล้ว พะโล้ไอ้ ไข่พะโล้เต้าหู้
แล้วก็บัวลอย2 ถุงค่ะ อะไรคะ
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่ บัวลอยไข่หวาน เข้มข้นขนาดเลย เอาบัวลอย2 ถุงด้วยจ้ะ แล้วก็เอาต้มไข่นี่ด้วยต้มไก่นี่ด้วย แล้วไข่พะโล้ถุงหนึ่ง
เอ๊ะ เรียกใครเอาเต้าหู้ไหม เต้าหู้หมดเลย
พร เอาเต้าหู้มาให้ที เต้าหู้พะโล้ แป๊บนึง ไปก่อนจะได้
ลืมไปสั่งอะไรมา
เต้าหู้พะโล้ แป๊บนึง ไปก่อนจะได้
ลืมไปสั่งอะไรมา
เนี่ย
บัวลอยไข่หวาน
พะโล้กี่ถุง
ถุงเดียวครับ คิดตังค์ด้วย
ตั้งเลยเด็ดลืม นี่ปลาร้าสับ น่ากิน นี่ขนมหวานก็
เป็นตับเป็นกะปิ
แล้วก็เอาต้มไข่นี่ด้วยต้มไก่นี่ด้วย แล้วไข่พะโล้ถุงหนึ่ง เป็นแนวน่ากิน ปลาทู
มะระนิดเดียวเลยเฮีย
ปลาทูก็น่ากิน
น้ำเยอะ
ร้านเจสี ซื้อยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเลย ตลาด30จ้าพี่น้อง กับข้าวเหนียว อร่อยอร่อย บัวลอยบัวลอยบัวลอย เอาผัดบวบ
เขียวหวานสองถุงเฮีย
ผัดบวบถุงหนึ่ง เต็มหม้อ
อะไรครับ
ผัดบวบจ้า เดี๋ยวไปเอากินมากเลยยกเอาวะเนาะ เอาไข่ต้มนั่น
แล้วอะไรอีก
แล้ว พะโล้ไอ้ ไข่พะโล้เต้าหู้